หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานนะครับจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระ ถวายพระกุศลนะครับเพื่อที่จะลงนามถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าสิริวัณณวรีรารีรัตน์ครับ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเลยอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยนะครับนำโดยนายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับพร้อมด้วยข้าราชการตุลาการทหารตำรวจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจรวมถึงภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าในการร่วมพิธีในครั้งนี้นะครับโดยมีพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับผม
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาประสูติเมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะได้ทรงอุทิศพระองค์ในการปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อเป็นการอำนวยประโยชน์สุขนะคะแก่อาณาประชาราษฎร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในด้านของการสืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยค่ะด้วยพระทัยค่ะที่มีความมุ่งมั่นในการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนอกจากนี้ยังมีแนวคิดค่ะอันเป็นสากลในการนำการพัฒนานะคะผ้าไทยต่อยอดสู่มรดกภูมิปัญญาผ้าไทยโดยมีพระราชดำริว่าผ้าไทยใส่ให้สนุกทำให้ผ้าไทยนะคะมีคุณค่าและยังได้ทรงพระราชทานแบบลายผ้ามัดหมี่แก่ช่างทอซึ่งมีชื่อว่าผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนั่นเองค่ะและก็การพระราชทานขอพระอนุญาตนะคะให้กลุ่มผ้าทอทุกกลุ่มค่ะทุกเทคนิคนะคะก็สามารถที่จะนำไปทอผ้านะคะผลิตได้เพื่อเป็นอาชีพที่ยั่งยืนค่ะของประชาชนชาวไทยตลอดจนเป็นการสานต่องานด้านการอนุรักษ์ผ้าทอมืออันทรงคุณค่าไว้บนผืนแผ่นดินไทยนั่นเองค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงเช้าของการทำบุญตักบาตรนะครับของทุกๆพื้นที่เลยนะครับในภาคอีสานของเราครับผม
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งความอบอุ่นใจในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ